น้ำพริก ปลาร้า ใส่เนื้อปลาทูครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะคั่วพริกขี้หนูสวนกับพริกจินดาก่อนครับแล้วก็กระเทียม หอมแดง ให้สุกก่อนครับ ถ้าเราย่างได้ก็จะเป็นดีมากเลยครับ มันจะหอมหอม ชวนหิว ที่ผมต้องหั่นเป็นพริกเล็กๆอย่างนี้นะครับเพราะว่า ผมใช้ เตาแม่เหล็กครับมันจะคั่วยากหน่อยพวกนี้แต่ถ้าเกิดเป็นเตาแก๊สเตาถ่านอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องหั่นอย่างนี้เลยครับ ใส่ไปทั้งเม็ดๆได้เลยครับ เรียบร้อยครับแค่นี้ครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นแล้วครับเดี๋ยวจะเอาไปใส่ครกตำครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตำพร้อมกับปลาทูทอดเนี่ยนะครับก็ใส่ไปเลยครับเนี่ยฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ตำให้ละเอียดเลยครับ เอาไปตำครับ ช่วงเวลาที่เราไปตำ พริก อยู่นะครับผมใช้ น้ำปลาร้าขวดเนี่ยครับ ทำน้ำปลาร้าครับอันนี้ สะดวกรวดเร็วเดี๋ยวนี้น้ำปลาร้าขวดครับ ยี่ห้ออะไรก็ช่างมันครับ น้ำปลาร้าขวดเนี่ยมันเข้มข้นเกินผมจะเติมน้ำไปหน่อยครับให้มันเจือจางหน่อยครับ โอเคครับตอนนี้ปลาร้าเดือด สะอาดปลอดภัย ผมพอแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะไปปรุงรสในน้ำพริกปลาร้า ใส่เนื้อปลาทูนะครับ ตอนนี้พริกขั่วแล้วก็ปลาทูผมตำมาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ เนื้อปลาทูกับพริก กระเทียมหอมนะครับทีนี้ผมก็จะเอา น้ำปลาร้าที่ต้มเมื่อสักครู่นี้ครับเทใส่เลย จวด นี่ครับถ้ามันเข้มข้นเกินไปนะครับเรา เติมน้ำร้อนลงไปครับอันนี้เข้มข้นเกินไปแน่นอนเดี๋ยวผมจะเติมน้ำร้อนไปครับ เตรียมตั้งน้ำร้อนได้เลยครับ เนี่ย มันข้นใช่ไหมมันข้นนะลิ้นพันนะครับ อยากกินแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่น้ำร้อนลงไปครับนี่ครับให้มันเจือจางหน่อยครับ มีน้ำร้อนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ น้ำร้อนจริงครับ ควันขึ้นแล้วครับ ทีนี้ก็เป็นไงครับ เริ่มใสขึ้นมาหน่อยละ ปลาก็เนื้อฟูมาก นี้ผมก็จะบีบมะนาวนะครับ สักลูกหนึ่งเท่านั้นพอ ใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องถึงลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะบีบสัก2ซี่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะชิมดู นี่ครับ โอเค โห น่ากินอ่ะ น้ำพริกปลาร้าใส่เนื้อปลาทูครับ ชิม โอเค พอแล้วครับ 2ซี่พอ น้ำลายกระเด็นแล้วครับเมื่อกี้นี้ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูน้ำพริกปลาร้าใส่เนื้อปลาทูนะครับ หิวข้าวกันหรือยังครับ มื้อค่ำของวันนี้นะครับ กินสบายๆ มีผัก มีชะอมทอดไข่นะครับ ผักต่างๆ มะระขี้นก ดอกแคต้ม หน่อไม้อ่อน กระเจี๊ยบ ผักบุ้งแก้ว มะเขือเปราะ แตงกวา มะเขือม่วง สุขภาพทั้งนั้นเลยครับ เมนูนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ น้ำพริกปลาร้าใส่เนื้อปลาทูครับ สวัสดีครับ